สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Champ ที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับ วันนี้ผมอยู่กับเจ้าตัว XLT นะครับผมตัวนี้เป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับผมกับชุดแต่งรอบคันแบบนี้ ตัวนี้จะแต่งแบบเรียบหรูและดุนะครับผมนะฮะตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 857,000 บาทนะครับผมนะฮะมีของแต่งอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะบอกคร่าวๆนะครับผมนะตัวนี้จะเป็นชุดแต่ง F150 นะครับผมแล้วก็เป็นฝากระโปรงสกู๊ป2ฟิตแบบทรงเตี้ยนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับล้อแม็กนะฮะล้อแม็กจะเป็นล้อแม็ก18นะครับลายดอกไม้นะครับผมนะฮะตัวนี้แต่ง ไม่เยอะแต่งธรรมดาลูกค้าแบบขอต้องการแบบแต่งไปเรียบๆนะครับผมนะฮะแล้วก็ ส่วนด้านบนก็จะมีเป็น ด้านบนนะครับผมนะด้านบนจะเป็นราวหลังคานะครับผมนะที่ติดมานะครับผมนะตัวนี้แล้วก็มีหูจับนะครับผมนะฮะก็ติดมาเพิ่มเติมเหมือนกันนะครับแล้วก็ส่วนบันไดก็จะเป็นบันไดเดิมนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะบอกคร่าวๆนะครับผมนะฮะ แล้วก็ส่วนด้านหลังนะ นะครับผมนะตัวนี้จะเป็นตัวติดเป็น sport bar นะครับผมนะฮะเป็นตัวเดียวกันกับ wildtrak นะครับผมตัวนี้ ถ้าลูกค้าขอแนะนำว่าอยากติดตัวนี้นะครับผมนะฮะส่วนไฟท้ายนะครับไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายเดิมจากโรงงานนะครับผมแล้วก็มี ติดฝาครอบเพิ่มเติมให้นะครับผมนะฮะและส่วนด้านหลัง นะครับด้านหลังก็จะเป็นฝาท้ายเดิมนะครับผม จะติดเพิ่มเติมนะครับผมนะจะเป็นครอบฝาท้ายปลายดาบนะครับผมนะฮะตัวนี้อยู่ที่ว่าลูกค้าจะเลือกเป็นแบบไหนนะฮะส่วนด้านหลังนะครับกันชนท้าย จะเป็นกันชนเหล็กนะครับเป็นรุ่นของ Outlander นะครับผมนะฮะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ 4 จุดเลยนะครับแล้วก็มีตัวไฟ LED 2 ป้ายทะเบียนด้วยนะครับผม ตัวกันชนท้าย Outlander ก็จะมีห่วงลากจูงด้วยนะครับผมติดทั้งซ้ายขวาเลยนะครับแล้วก็จะมีตัวลากเรือด้วยนะฮะตัวนี้นะครับผม นะฮะคร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับตัวนี้จะเป็น XLT นะครับผมนะเกียร์ธรรมดานะฮะยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับผม Champ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดปทุมด้วยนะครับผมหรือว่าติดตามทางช่อง Champ ฟอร์ดปทุมนะครับผมนะฮะยังไงใครสนใจนะครับผมจะทิ้งเบอร์ติดต่อและ ID Line ไว้ใต้คลิปนี้นะฮะยังไงสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับผมนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คลิปผมด้วยยังไงคลิปต่อไปมีรถรุ่นไหนรีวิวให้ดูของแต่งยังไงเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้อีกสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอ ไปส่งรถให้ลูกค้าก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ